สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้การมาพบมาเจอมาอยู่กับเส้นซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ มาพบมาพอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเส้นซองมีแนวทางเลขลาวมื้อนี้มาฝากค่ะ ลาวพัฒนานะคะ วันจันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยคลิปนี้นะคะจะมัดรวม สาม สำนักในคลิปเดียวนะคะ มีแนวทางของผู้เฒ่านำโชคนะคะเซียนโคราชแล้วก็ปู่ซุ่มเงียบนะคะ มัดรวมให้ในคลิปนี้เลยเนาะยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วเซียนสองก็ฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากช่วยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วสำหรับท่านไหนเข้ามาดูใหม่ ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าสามสำนักเด็ดนะคะ มีตัวดีตัวเด็ดอะไรมาฝากเราในวันนี้ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาพบมาเจอกับเซนสองนะคะ ช่วงเวลาใกล้จะค่ำใกล้จะมืดช่วงเวลาแรงๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก่อนอื่นนะคะ ขอออกตัวก่อนนะคะกราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ วันนี้มาช้าหน่อยนิดนึงนะคะ นิดบอ <laughs> บางนั้นบางคนบอกมันบ่นิดแล้วดินี่มันค่ำมันมืดแล้วนะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะเซนซองยากอีหลีในช่วงนี้นะคะ ที่แรกว่าสิบ่ได้ลงให้ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าก็เห็น เอฟ ซี เรียกร้องโทรมาแน่ขอให้เซนซองตามแนวทางให้แน่กับพยายามตามให้แล้วนะคะ แต่ว่าได้มาแค่สามสำนักเท่านั้นนะคะ ในวันนี้เนาะมีแนวทางของอพ่อสุระนะคะผู้เฒ่านำโชคนะคะ แล้วก็ เซียนโคราชเนาะแล้วก็มีของปู่ซุ่มเงียบนะคะ ในส่วนแนวทางของพ่อเซียนสองหองหรือว่าพ่อขอนแก่นเนี่ยเซียนซองได้ตามไปแล้วนะคะ แต่ว่าบ่มีการตอบรับกะอาจจะเป็นด้วยที่ว่าพ่อเพิ่นยากนะคะ ปกติพ่อเพิ่นจะส่งมาให้เซียนซองตั้งแต่ก่อนเลขสิออกจังซี้เออเพิ่นสิส่งมาแต่มื้อวานนะคะ แต่ว่างวดมื้อนี้นะคะ เพิ่นบ่ได้ส่งมาแล้วก็ตามไปกะบ่ได้มีการตอบรับมากกะแสดงว่าพ่ออาจสิยุ่งสิยากอยู่นะคะจังใดกะไผที่เป็นแฟนคลับพ่อทั้งสองนะคะกะคอยติดตามเอานะคะ ในงวดวันพุธกันแล้วกันเนาะวันนี้มาช้านะคะเซียนซองจะขอจวดจัดฟาดยาวเลยแล้วกันเนาะคุณพ่อคุณแม่จังสิได้บ่เสียเวลาเวลานะคะ จะได้วิเคราะห์ท่านแล้วก็เอาไปยิบไปจับนะคะเอ่อมื้อแรกนี้นะคะ คิดว่าตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่สี่โมงกว่านะคะ เลขออกสองทุ่มครึ่งทันอยู่ดอกเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากให้กำลังใจเซียนซองแน่อย่าหายอย่าว่ากันหลายจนเกินไปโอเคเนาะ <laughs> โอเคค่ะมาเริ่มสำนักแรกเลยก็แล้วกันนะคะเปิดกันที่แนวทางของผู้เฒ่านำโชคค่ะ โทรขอพอมาให้เมื่อสักครู่แต่ว่ามือนี้อาจจะไม่ได้ฟังบทสัมภาษณ์เนาะเพราะว่าค่อนข้างที่จะฟ้าวนะคะก็เลยขอเอาตัวเลขของพ่อสุระนะคะหรือว่าผู้เฒ่านำโชคมาบอกมากล่าวมาพูดให้ เอฟ ซี ฟังเองเลยก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวมืออื่นจิพาสัมภาษณ์เลขไทยคอยฟังเสียงพ่อคอยฟังเสียงหัวเราะกันนะคะในคลิปมืออื่นนะคะมือนี้เอาตัวเลขไปแล้วกันนะคะ ลาวพัฒนานะคะของผู้เฒ่านำโชคประจำงวดวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ สำหรับตัวเด่นตัววิ่งในวันนี้นะคะพ่อสุระไหมา ลาวเด่นไปที่สี่กับห้านะคะจับเลขสามโตมาให้ เอฟ ซี ทั้งเบิดสองหางค่ะก็คือเก้าสี่หนึ่งแล้วก็เก้าสี่สองค่ะส่วนเลขจับคู่นะคะพอจับมาให้มีสี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ชุดกันมือนี้นะคะกันไปที่ห้าแปด ห้าเก้า แปดเก้าแล้วกะแปดแปดว่าสั่นเออหามันลอยมามือนี้นะคะสำหรับเลขแปดแปดนี่กะพ่อบอกว่าอย่าพลาดเด้อว่าสั่นเอออย่าเผลอนะคะสำหรับเลขแปดแปดเนาะจังไหนคุณพ่อคุณแม่ลองวิเคราะห์เบิ่งนะคะ แล้วก็มีเน้นพิเศษให้พร้อมนะคะเป็นโตที่ พ่อเพิ่นมักส่วนโตนะคะชอบส่วนตัวไปที่เลขสี่หนึ่งแล้วก็สี่สองนะคะลาวพัฒนามือแรงนี่ถ้าผู้ใดอยากได้แขนๆเอาไปโหลดสี่หนึ่ง สี่สองว่าสั่นส่งคือกว่ามูในมือแรกนี่ว่าสั่นเด้พอว่าแล้วก็ข้างล่างนี้นะคะจะเป็นในส่วน เลข ทางเลือกเออเลขทางเลือกนะคะมือนี้ให้เลขสามตัวมาหนึ่งหางก็คือหกสองหนึ่งนะคะส่วนเลขรถพามาในวันนี้ก็คือศูนย์หนึ่งแปดนั่นเองค่ะนี่คือแนวทางวันนี้ของพ่อสุระนะคะหรือว่าผู้เฒ่านำโชคนั่นเองนะคะเออว่าจี หัวเราะแทนพ่อนะคะบอกคือกันบันไดคุณบอกคุณแม่เออ <laughs> อ่านเห็นบ่เว้าถึงการหัวเราะหัวเราะว่าในทันทีเลยนะคะมื้อนี้ฟังเสียงหัวเราะเซียนซองไปแทนละกันเนาะอ่ะแคปหน้าจอนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะแคปเจอร์นะคะ อ่าโอเคนะคะไปต่อกันเลยนะคะสำหรับสำนักที่สองนะคะมาต่อกันที่ปู่หกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะมือนี้ปูไหมากแขนๆเลยคุณพ่อคุณแม่ขา ลาวพัฒนามือนี้ของปู่ซุ่มเงียบนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะฟันเม็ดเดียวนะคะมือนี้ฟันไปที่เลขหกค่ะ เน้นวิ่งรูดแล้วจะรอดนะคะคอนเซปต์ของปูเนาะ จับคู่มานะคะก็จะมีหกศูนย์ หกสาม หกแปด หกสี่ ค่ะ สี่หางแขนแขนพ่อนะคะ มักบ่มักลองพิจารณาเบิงหรือสิเอาหกไปวิ่งไปลูดนะคะ ไปจับใส่โตประกบโตอื่นก็ได้คือกันนะคะ และก็ข้างล่างนี้นะคะ เป็นในส่วนเลข สาม ตัวมา หนึ่ง ตัว สาม ตัวมา สอง ตัว สาม ตัวมา สาม ตัวนะคะ บางงวดก็มา สาม ตัวเลยอีหลีนะคะ บนบวกล่างเนาะ วันนี้นะคะ ได้มาก็คือเลข แปด เลข สี่ แล้วก็เลข สาม ค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ของปู่ซุ่มเงียบนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ one two three four five six seven eight nine ten นะคะ แคปหน้าจอนะคะ อ่า โอเคเนาะเอาลงก่อนนะคะ ก่อนสิไปต่อแนวทางของเอ่อเซียนโคราชนะคะ ขอเซียนซองนะคะ พักแขนจากบึดหนึ่งนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจความสวยความงามนะคะสำหรับผู้ใดกำลังมองหาครีมดีๆนะคะ ผู้ใดที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้ามองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าบ่มีความชุ่มชื่นนะคะหน้าเข้าฝ้าก็ว่าง่ายๆเนาะเอออยากได้ครีมดีๆ ไปซอยให้เจ้าของผู้จบผู้งามกลับมาอายุน้อยเหมือนเดิมนะคะ ที่จะเป็นสาวเนี่ยเออหน้ามันอ่องตองมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมันหน้าดำหน้าแล่มากไม่รู้จะใช้อะไร ลองเอาครีมหน้าสวยหน้าใสตัวนี้ไปลองใช้ดู ใช้ติดต่อกัน สองถึงสี่ กระปุกบอกเลยว่ามีผลลัพธ์ให้เห็นแน่นอนฝ้ากระดูจางลงนะคะ และก็ผิวหน้าดูสว่างขึ้นภายใน สองถึงสี่ กระปุกนะคะ ใช้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะหน้าเฮาก็สีขาวขึ้นฝ้ากระสีค่อยๆหายไปจางไปค่ะ ตัวนี้ใช้ก่อนนอนอย่างเดียวนะคะ บอกเลยว่าอยากเห็นผลไวให้โบกเข้าไปได้นะนะคะ หรือว่าถ้าอยากเห็นผลไวผลลัพธ์อีหลีไวๆเลยนี่ เอาเซรั่มไปลองใส่คู่กันเบิ่งนะคะ เซรั่มสิซอยให้ ครีมเนี่ยเห็นประสิทธิภาพได้ง่ายขึ้นนะคะ เห็นผลไวยิ่งขึ้น เซรั่มสามห้าศูนย์นะคะ ส่วนครีมนี้ สองกระปุก ห้าห้าศูนย์ สี่กระปุกพันส่งฟรีนะคะ แล้วก็ตอนกลางวันก็มีครีมกันแดดให้ด้วยนะคะ กันแดดผสมรองพื้น เอส พี เอฟ ห้าสิบ อี เอ บวกบวกบวก พี เอ บวกบวกบวกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าปุ๊บหน้าขาวปั๊บนะคะ แถมกันแดดเมืองไทยได้พร้อมนะคะ อย่ามองข้ามนะคะ กันแดดในตอนเช้า บอกเลยว่าที่หน้าเข้าฝ้าที่หน้าเหี่ยวหน้าย่นเนี่ย เป็นเพราะรังสี ยู วี ไวต้าไวโอเลตนะคะ ผู้ใดอยากได้ผู้ใดบ่อยากหน้าเหี่ยว เอากันแดดไปใส่หรือว่าอย่าลืมทากันแดดในตอนกลางวันนะคะ ฝากไว้ด้วยสนใจสินค้าตัวไหน ติดต่อมาตามเบอร์ที่ลงไว้ข้างล่างนี้เลย เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยนะคะ แอดไลน์มาก็ดีโทรมาก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะเช่นสองรอตอบอยู่เนาะฝากไว้น้ำแน่นะคะ โอเคพอค่ะเออฝากแล้วกะมาเบิงแนวทางของเซียนโคราชกันต่อนะคะลาวพัฒนานะคะวันนี้ เซียนโคราชนะคะให้มานะคะเด่นวิ่งรูดฟันไปที่สี่รองห้า หลักร้อยลาววันนี้นะคะมีเจ็ดมีแปดมีเก้าเน้นพิเศษไปที่เลขแปดค่ะ ส่วนตัวจับคู่นะคะมือนี้เซียนโคราชจับมาให้ก็มีสองสี่ หนึ่งสี่ เก้าแปด เจ็ดแปด หนึ่งห้า สองห้า เจ็ดแปดเอาคือเจ็ดแปดอีกวันนี้คือหนูเขียนผิดบัดนี้โอ้ย เออหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดแปดแล้วก็แปดสี่นะคะเน้นพิเศษไปที่เลขสองสี่หนึ่งสี่เก้าแปดเจ็ดแปดหนึ่งห้าแล้วก็แปดสี่ห่วยคุณพ่อคุณแม่ว่าแม่นสิออกเจ็ดแปดอีหลีบ่นี่ฮึปกติแล้วมันมักปิ่นนะคะไม่เขียนซ้ำกันสองเทียนี่เลขมาดีขนาดอ้าวลองเบิ่งเนาะโตกันเมื่อนี้นะคะมีเลขแปดแปดค่ะแปดห้าแล้วก็หนึ่งแปดเนาะแล้วก็สำหรับสามตัวนะคะวันนี้เซียนโคราชจับมาให้ทั้งหมด ห้าหางด้วยกันนะคะแปดหนึ่งสี่ แปดสองสี่ แปดหนึ่งห้า แปดสองห้าแล้วก็แปดแปดสี่เน้นพิเศษเลยนะคะไปที่เลขแปดหนึ่งสี่แล้วก็เลขแปดสองสี่เอ้า ขึ้นเน้นคือพ่อสุระแถบบานนี้ผู้เฒ่านำโชคให้เก้าหนึ่งสี่เก้าสองสี่เซียนโคราชให้แปดหนึ่งสี่แปดสองสี่วันนี้คุณบอกคุณแม่อ้าวบ่แม่นสิมาอีหลีบอกหนึ่งสี่มื้อแรงนี่หนึ่งสี่สองสี่นี่อ่ะแล้วก็ฝากเลขสี่โตมาหนึ่งหางนะคะก็คือเก้าแปดหนึ่งสี่ค่ะ อ่ะลองเลือกดูนะคะชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูค่ะแคปหน้าจอได้เลยนะคะแนวทางของเซียนโคราชในวันนี้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ โอเคนะคะครบถ้วนนะคะจัดมาให้แล้วนะคะยังไงก็ลองพิจารณาดูเนาะเป็นตะคือกับค่อยตามเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่เป็นตะคือเข้ากับจอบกับซ่อมเมืองกรนะคะสำหรับเลขลาวนะคะมื้อแรกนี้ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนนะคะสมดังปรารถนาเนาะ เฮงเฮงรวยรวยนะคะหยิบจับตัวใดหรือว่าตามของไผอยู่กับคอทุกท่านนะคะโชคเฮงโชคมานนะคะสมดังปรารถนารับเงินรับทองกันเมื่อแรงนี้นะคะและก็หลังจากจบคลิปนี้นะคะเจ้าซองก็จะมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยมาฝากอีกเช่นเคยนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลขดับล่างนะคะของพ่อร้อยเอ็ดนะคะและก็นายใหญ่สั่งมาบอกว่างวดนี้นะคะสิผ้าเอาขึ้นให้ได้นะคะบอกเลยว่าวิ่งบนล่างนี่ต้องแตกในงวดนี้นะคะให้ต่องวดมาแล้วคุณบอกคุณแม่คะบอกเลยวันหน้าติดตามมากๆนะคะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านคอยติดตามไว้ด้วยนะคะรุดกับรุดบ่เกินงวดถ้าได้รุดแล้วจังได้ก็ต้องมีท่วงขึ้นให้ได้เนาะให้มาแล้วคอยติดตามได้เลยนะคะแล้วก็มีแนวทางเลขล็อกล่างอย่างเดียวของผู้ใหญ่ใจดีมาฝากกันด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้แสนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ